สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ไอ้คลิปนี้ครับ ผมก็จะพามาผ่าตะกรุดนะครับ แต่ผ่าตะกรุดเก๊นะครับ ผ่าตะกรุดเก๊นะครับวันนี้ครับ ก็คือ ดอกนี้นะครับ ผมเช่ามาหลายพันอยู่ครับ แต่เช่ามาจาก ในเฟซนะครับที่ คือเช่าจากภาพนะครับที่เขาแต่ง ภาพสตูครับ ที่เขาแต่งสีแต่งภาพนะครับ โดนเลยครับ พอของมาถึงนี่โหแทบไม่ต้องส่องเลย เก๊นะครับเรามาดูกันว่า ผ่าเนี่ยตะตะกรุดเก๊เนี่ยตะกรุดเก๊นะข้างในเขา เขียนอะไรหรือเปล่าเขามีอะไรหรือเปล่านะครับมาดูกันว่า <laughs> ข้างในจะเป็นยังไง ถ้าดูแท้ๆดู แท้ก็คงไม่กล้าผ่านะครับ เหมือน เหมือนคนอื่นนะครับเสียดายของนะครับแต่อันนี้เก๊ครับ ผมดูเก๊นะครับนี่เรามาดูกันอันนี้ดูก่อน เพื่อนๆพี่ๆดูก่อนนะครับ นี่นะครับ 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 ก็คือ เครื่องรางอะครับเนาะ มันก็ ของทำเก่าอะครับของทำเก่าอะเก่าจริงนะครับ นี่ครับ มันก็เป็นเครื่องรางต้องธรรมชาติเป็นหลักนะครับ เนี่ย ถ้าทำเก่าจะเป็นอย่างนี้นะครับมันไม่ดูมันไม่เป็นธรรมชาตินะครับ ผมก็เลยดูเกนะครับ นี่ เช่ามาหลายพันอยู่ครับเช่าจาก ในเฟซที่ เขาขายด้วยภาพนะครับเขาถ่ายสตูมา เขาถ่ายสตูมานะครับเขาเขาแต่งสีแต่งสีแต่งภาพมันดูในใน ในภาพมันดูมันมากเลยครับ แต่ผมเช่ามานานแล้วครับรูปสตูผมไม่รู้ไปอยู่ในโทรศัพท์เครื่องไหนครับ ผมหาไม่เจอ อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆดูแต่มันหาไม่เจอนะครับก็ส่องดูที่ที่งานก่อนผ่าก่อนนะครับประมาณนี้นะครับ นี่ เรามาพากัน พากันดูดิว่าตะกรุด ตะกรุดเก๊ ตะกรุดเก๊ ตะกรุดเก๊จะมีอะไรข้างในนะครับดูดิดูดิ นี่ ที่แรกได้มานานก็ไม่ได้คิดจะผ่าแล้วครับพอดี เห็นเขาผ่ากันเนาะก็ มาดูดีว่า ไอ้ของเก๊ๆไอ้ ของเก๊ๆมี จะมีอะไรข้างในไหม จะออกไหมครับนี่ คัตเตอร์ผมก็หาไม่เจอ โทษทีนะครับช้านิดนึงนะครับเดี๋ยว คัตเตอร์ไม่มีครับเสียวมือ เดี๋ยวนะ ได้ยังโอ้ได้แล้วครับนี่ ออกเลย นี่อู้ แต่แห้งอยู่นะ อบแห้งมามั้ง นี่ครับ นี่ เนาะ ผ่าเก๊ๆอย่างนี้ก็ดีครับจะได้ไม่ต้อง จะได้ไม่ต้องไปขายใครอีกเนาะ คนอื่นจะได้ไม่ต้องโดน แบบผม อืม เออแต่กรอบดีของเขาอยู่นะครับเนี่ย หลุดมาเป็นเคิร์ฟเลยนี่ อืมกรอบดีของเขาอยู่ครับเดี๋ยว มาดูกันนะว่า ข้างในตะกรุดเก๊ๆเขา เขามี เขาจะเขียนอะไรไหม รักนะจุ๊บๆอะไรอย่างนี้ป่ะ ดูดิ หรือว่ารักนะคนอ่านอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า รู้นะว่า ว่ามึงต้องอ่านอะไร ประมาณนี้หรือเปล่า ใจเย็นนะครับพี่ๆเพื่อนเดี๋ยว มาดูกันตะกรุดเก๊ ตะกรุดเก๊จะจะมีเขียนอะไรไหมนะครับเดี๋ยว อืม ครึ่งทางนะครับ อืม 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 ตรงนี้เหนียวหน่อย หัวออกแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ ตรงกลาง เดี๋ยวใกล้สำเร็จแล้วบีบีเดี๋ยวมาดูกัน ชมกันนี้ว่า ของเก๊เนี่ย ทำเก่านี่เป็นยังไงมีอะไรไหม เขียนอะไรไว้เยอะเย้ยเราไหม เอ๊ะ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยว มันมีรอยขีดอะไร อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่รอยกาว อันนี้ก็รอยคัตเตอร์เดี๋ยวเดี๋ยวแกะเลยดีกว่า เนาะ ออกแล้ว นี่ มาแล้วครับมาแล้วครับพี่ๆเพื่อนๆมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับอืม ไหน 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 โอ้โห ไม่มีอะไรอย่างที่ใจคิด ไม่มีจริงๆ นะครับ มาดูดิเพื่อ สักน้ำมัน จะมีรอยอะไรหรือเปล่า ลงน้ำมันนะ นี่ครับ เก๊จริงๆอย่างที่คิดเลยครับ นะบางทีของเก๊มันก็ไม่ต้องผ่าแหละครับมันก็เห็นข้างนอกมันก็ดูว่าเก๊นะครับนี่ครับ ไม่มีอะไร อย่างที่ใจคิดจริงๆเก๊จริงๆนะครับ เก๊แบบไม่มีข้อโต้แย้ง นี่ครับ เก๊ครับเก๊จริงๆนะครับนี่ ก็ถือว่าทำลายไปนะครับจะได้ไม่ต้องไป ใครจะได้ไม่ต้องโดนแบบผมอีกนะครับ นี่ โอเคครับฝากกดติดตามนะครับกดซับตะไคร้นะครับไปรับชมพระด้วยกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม